สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยามเช้านะครับ เช้านี้ย่านงามวงวานนนทบุรีนะครับค่อนข้างมืดนะครับ นะฮะ ก็มาใส่บาตรเหมือนเดิมครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ ครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ครับอนุโมทนาบุญครับ นิมนต์ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อนุโมทนาบุญครับลุงครับ หมายเลขสิบฝากใส่บาตรนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ นิมนต์ครับ ครับ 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 ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง
สาธุครับ
เจริญพร
สาธุครับครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ใช่ครับ ครับ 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 หนึ่งด้วยครับ